ฟู่เฉิง เอ๊ะ น่ารัก วันนี้หนูน่ารักเหรอลูก อืม สงบเสงี่ยมเจียมตัว ไม่ดื้อไม่ซน แอปสุดๆ แอปเป็นคนดี แอปว่าน่ารัก แอปว่าว่าแบบไม่ดื้อ ผมไม่ดื้อผมไม่ซนนะ ใช่ไหมลูก อืม อืมขอมือขอมือ ขอมือ อืม เก่งจังเลยลูก Good boy โอ้ยนั่งโชว์ นั่งโชว์ ไหน กวัก กวักดิ กวัก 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 อืมทำใหม่ เอาใหม่ ขอมือ ขอมือ อืมอืมกวัก กวัก กวัก กวักเร็ว กวักเงินกวักทอง กวัก กวัก มีแต่แมว วันนี้มีแมวกวักอันนี้หมากวักครับ หมากวัก ไหนเธอแล้วนั่งลง กวักดิกวัก ทำไง เร็วๆ กวักเรียกลูกค้าเร็ว กด มากด subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยเร็ว แม่ๆทั้งหลายเร็วๆลูกเร็วอืม เร็วๆ เผื่อเขาจะเมตตาเอ็นดูหนู ค่าอาหาร อืม เบ่งขี้เกียจ เบ่งขี้เกียจ เมตตาเอ็นดูผมหน่อยครับ ช่วยกดกระดิ่ง กด subscribe ให้ผมหน่อยค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่น่ารักละ อันนี้กัดแม่ไม่น่ารักละ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้แม่ถ่ายคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆ มากดไลค์ให้ผมเยอะๆ กดกระดิ่งให้ผมเยอะๆ กดติดตามผมเยอะๆหน่อยนะ นะ นะ ใช่ไหมลูก?